สุขสันต์วันครอบครัวค่ะ มื้อนี้เด้อจ้าเด้อ สิพามากินเมนูสุดหรูครัวอีแม่จ้ะ กับสงกรานต์จ้ะ คุณแม่ก็เตรียมอาหารการกินไว้ให้ลูกอย่างดีนะคะ เป็นอาหารเหลาอาหารสุดหรู มีเงินก็หากินบ่ได้เด้อจ้าเด้อ ตรงหน้าตรงนี้เนาะ เมนูแรกก็จะเป็นนี่เลย คั่วจักจั่น นี่ อันนี้คั่วจักจั่นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเก็บไว้ตั้งแต่ยามจักจั่นออกมาใหม่ๆ นะคะ ก็มาคั่ว แล้วก็นี่มันจะเป็นตัวแบบนี้ เอาปีกเอาอะไรออกก่อน คั่วใส่เกลือ ปรุงรสนิดหน่อย แซ่บนัวหลายจ้ะนะคะ แล้วก็เอามาตำก็ได้นะคะ ตำเป็นแจ่วจักจั่น อ่ะ ส่วนตัวนี้ อันนี้แจ่วจักจั่นนะคะ ตำออกมา ตำให้ละเอียดละเอียดเนาะค่ะเนาะ ก็แซ่บนัวคือกัน ส่วนอันนี้แม่เป้งจ้ะ ฮู้จักแม่เป้งกันบ่ แม่เป้งก็คือไข่มดแดงนั่นล่ะ ที่มันแบบอายุผ่านไปสักพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิฟักออกมาเป็นโต เป็นโตอ่อนนะคะ ก็คือเป็นนางหรือเอิ้นแม่เป้งนะคะ นี่เมนูต่อมาก็คือคั่วแมงจีนูนนะคะเด้อ แมงจีนูนหน้าตาเป็นจั่งซี้เด้ ก่อนกินแกะอันปีกออกซะก่อนนะคะ แล้วก็จะไข่กิน นอกจากนี้นะคะ นี่ๆๆ เมนูนี้สามีกินอยู่นะคะ ลาบนกค่ะ นั่น เบิ่งจากหน้าเพิ่น แซ่บบ่ กินกับถั่ว แซ่บคัก แซ่บคัก มักหลาย พากย์ไปก็กลืนน้ำลายไปค่ะ อันนี้ก็คือแจ่วจักจั่นเด้อค่ะเด้อ หน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะ แซ่บหลาย กินกับผักแซ่บแซ่บจ้ะ